สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวคราวของ BLACKPINK นะคะ ว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้าง มาที่คนแรกเลย ลิซ่ามาอัปเดต ไอ จี อีกแล้ว เรียกได้ว่าบลิงชื่นอกชื่นใจกันเลยทีเดียว มาในชุดของซีรีนั่นเอง เพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น ลิซ่ามีคนมากดหัวใจให้ถึง สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนแล้ว พร้อม ไอ จี Story ได้รับช่อดอกไม้ลิลลี่สวยๆจากซีลีนด้วย และวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ไอ จี ของลิซ่ามีผู้ติดตามถึง สี่สิบเอ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คนแล้ว ซึ่งถือว่าเร็วมากๆเลย ซึ่งใช้เวลาจาก สี่สิบเอ็ด ล้านแค่เพียง หก วันเท่านั้นเอง หก วันลิซ่ามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง สามแสน กว่าคนเลยทีเดียว ซึ่งเยอะมากๆเลย และนอกจากท่าเต้นปูนีโบกแท็กซี่จะเป็นท่าฮิตเป็นกระแสไวรัลแล้ว เสื้อผ้าทรงผมกระเป๋า และอีกมากมายของลิซ่าก็ยังเป็นที่น่าสนใจมากมายอีกด้วย และล่าสุดแฟนชาวจีนก็ได้ทำผมทรงเดียวกับลิซ่าแล้ว และล่าสุดช่อง lilifilm ของน้องลิซ่านั้น Lily Dance ทั้งสี่ก็ยอดวิวเกิน ยี่สิบ ล้านวิวไปแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ และวันนี้พี่จีซูก็มาแจกความสดใสให้บลิงกันที่ ไอ จี ด้วยนะคะ มาพร้อมกับรูปทุ่งดอกไม้ แต่ทุ่งดอกไม้ก็สวยไม่เท่าพี่จีซูหรอกนะ ก็เข้าไปกดหัวใจให้พี่จีซูกันเยอะๆนะคะ
โอเค
วันนี้นิตยสารเกาหลีได้โพสต์วิดีโอของโรเซ่ถึงเบื้องหลังการถ่ายภาพสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นเบื้องหลังการถ่ายที่โรเซ่เป็นคนถือกล้องเองอีกด้วย สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย ก็รอติดตามน้องด้วยนะคะ fashion Director ของ W Korea ได้โพสต์ ไอ จี เขียนแคปชั่นถึงเจนนี่ว่า ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบสองปี ส่งเสียงยินดีต้อนรับ มันมังเชลเจนนี่ได้เจอกันอีกครั้ง ทำอะไรก็ดูดีมีเสน่ห์ไปหมดเหนือสิ่งอื่นใดนั้น เมคอัพและ hairstyle แบบใหม่ยิ่งดูน่าประทับใจ และนี่ก็เป็นข้อความของ fashion Director ของ W Korea แต่เจนนี่ในลุคนี้ดูเป็นคุณนายมาก บลิงรอติดตามผลงานของสาวๆอยู่นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า